เพื่อนกินหาได้สัปดาห์นี้ เอาใจเหล่ามนุษย์เงินเดือนที่เพิ่งเงินเดือนออกเหมือนสวรรค์มาโปรด กับโจทย์ อาหารวันเงินเดือนออก จะสายเปย์ปิดซอยเลี้ยง หรือเงินหมดตั้งแต่เงินเดือนออก ได้ฉลองกันทั่วหน้า กับอาหารจาก Robinhood แน่นอน กับรายการ
เพื่อนกินหาได้ ทุกสัปดาห์นะครับเราจะมีโจทย์อาหารต่างๆมาให้เราทำภารกิจขอโจทย์ด้วยครับ
นี่ครับพี่เม้ง
ภารกิจของเราในวันนี้นะครับ มื้อไหนจะดีเท่า มื้อที่เงินเข้าบัญชี
โอ้โห
กินอะไรก็ happy ชีวิตดีดีตอนสิ้นเดือน โจทย์คืออาหารวันเงินเดือนออก
โอ้โหเล่นใหญ่มาก
ต้องถามทุกคนว่าวันเงินเดือนออก พวกคุณนึกถึงอะไร
อ่า
ผมนี่เลยครับนี่เยอะ
โอ้ยคุณนึกถึงนี่
ใช่
ผมก็นึกถึงมัน นี่เหมือนกัน
แต่ผมไม่เคยนึกถึงนี่เลยครับ
ไม่มีนี่
ไม่จ่ายครับ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายต้องพี่
เพราะฉะนั้นเรามาหาความสุขด้วยการสั่งอาหารอร่อยๆมาฉลองเงินเดือนออกกันดีกว่า
อื ม
อันนี้ผมเห็นด้วยมากเพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยความสุขเรามีไม่กี่อย่างนะครับ
ซึ่งวันนี้พวกเราสามคนพร้อมจัดเต็ม
แน่นอน
แล้ววันเงินเดือนออกอ่ะพี่คิดดูระดับผม
ที่สำคัญจัดเต็มไม่พอจัดจากไหน
แอป Robinhood สิครับ
เอ้า เข้าสิครับเข้าสิครับโอ้
โอ้โห tie-in ตลอด อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ คนรวยนั่งก่อนนั่งก่อน
เอาเฮ้ย
โหนี่เงินเดือนออกนี่คุณแปลงโฉมกันขนาดนี้เลยเหรอ
เต็มกระเป๋า
โอ้โห
ใบแจ้งหนี้ใบแจ้งหนี้
แจ้งนี่ไม่ต้องเงินเต็มกระเป๋าวันนี้เงินเดือนออก
อ๋อผมอยากรู้มากเลยคอนเซ็ปต์คุณคืออะไร
ยังไงฮะ คอนเซปต์ของผมก็คือเงินเดือนออกเมื่อไหร่ความยิ่งใหญ่จะกลับมา เป็นไงพี่ใหญ่พอไหม
กลับมาเต็มตัวเลย
แล้วพี่คิดดูว่าอาหารที่ผมจะสั่งมาให้พวกพี่ทานวันนี้
เห็นการแต่งตัวนี้อาหารต้องไม่ธรรมดาจริง
จัดมา
เดือนละครั้ง
เดี๋ยวเราไปช่วยยกอาหารของคุณมาก่อนดีกว่า
มามามานี่
เอาอาหารที่หมดเลย
พี่ดู โอ้โห เป็นไงครับพี่ๆครับ
อลังการครับ
นี่จัดมาเลยจากร้าน Salmon Thailand
อือหือ
มาดูว่าโอ้พี่พร้อมมากเลยนะแล้วก็
รอรับทาน รอรับทานเลย มันพิเศษยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โหนี่ดูนี่ก่อนเลยตัวนี้เป็นเค้กแซลมอนครับ
อ๋อมีหน้าเขียน Happy Birthday
นี่เค้กแซลมอน นี่คือปริมาณหนึ่งกิโลนะพี่แต่ราคาแค่หลักร้อย
อืม เอ้ยจริงมาก
โหสุดยอด
ดูไม่ต้องวันเกิดก็สั่งมาทานได้
เอาผมนึกว่านี่วันเกิดคุณซะอีก
เคยอยากจะกิน
อ๋อ
เงินเดือนออกไง
<laughs> ต้องต้องกินกับอะไรครับ
เป็นไง นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดอะพี่
อ๋อ
เฮ้ยร้านนี้เขาไม่เหมือนร้านอื่นนะกินวาซาบิอะไรอย่างงี้กินซีฟู้ด
ใช่อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดและที่สำคัญเนี่ยปลาเขาเนี่ยพี่รู้ไหมมาจากไหน นอร์เวย์
นอร์เวย์
สำเนียงอาจจะเพี้ยนๆหน่อยแต่ทำไงได้ล่ะคนมีตังค์อะนะ
เออเออคนมีตังค์ทำอะไรก็ไม่ผิดอ่ะเนาะ
ทำอะไร
โอ้โหวันนี้คุณคุณทำได้ทุกอย่าง
ยังไงพี่ อ่านะครับโดยที่เจ้าของร้านของเขาเนี่ยพี่รู้ไหมว่าเขานี่คร่ำหวอดอยู่ในวงการ
อืม
ในการนำเข้าวัตถุดิบมาเป็นสิบกว่าปี
ปลาสดมาก
ส่งร้านอาหารญี่ปุ่นในเมืองไทยเนี่ยคือแบบโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับพอเริ่มมีความรู้เขาก็เลยต่อยอดเป็นมาทำร้านอาหารของตัวเอง
อืม
เห็นไหมครับ
บอกได้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่ปลาแช่แข็งไม่ใช่ปลาฟีดมานะปลาแบบสด
อ่า แล้วก็
ผมว่าแบบสั่งมาแบบวันต่อวันเลยเปล่าไม่รู้เนี่ย
วัตถุดิบนี่คือใหม่สดทุกวันต่อไปเป็นเมนูที่สองพี่เม้ง
ครับผม
พบกับนี่เลยมัตสึโดะ แซลมอนด้ง
อืม
อืม
รังสรรค์โดยเชฟโอมากาเสะ
กล้องเห็นปะครับ
คุณพระช่วยนี่เหมือนมาจากญี่ปุ่นเลย
เอ้า
เอ้ามันอาหารญี่ปุ่นไงพี่เม้ง
นี่ไง
แปลว่า
คาราโอเกะไม่ใช่ผมรู้พี่จะเล่นมุก
แปลว่า
พี่อธิบายให้เขาฟังสิ
โอมากาเสะเนี่ยมันเป็นอาหารแบบญี่ปุ่นที่เขาจะแบบเชฟจะมายืนปรุงให้สดๆ
เอ
คำต่อคำ
อเห็นไหม
อื
อืมแต่คราวเนี้ยแบบถ้าส่งมาที่บ้านอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาก็จะแบบเหมือนทำมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยแหละ
ม
และที่สำคัญนี่เป็นสูตรพิเศษของที่ร้านด้วย
อืม
นะครับวัตถุดิบชั้นดีนะครับและที่สำคัญคือราคาเข้าถึงทุกเพศทุกวัยทุกระดับ
อืม
ไม่ต้องเป็นเสี่ยอย่างผมเงินเดือนออกก็เข้าถึงได้แค่สั่งผ่าน
อืม
Robinhood เท่านั้นง่ายๆ
อร่อยมากครับ
อืม
เป็นไงพี่
อืมแล้วนี่อะไรอีกครับ
และที่สำคัญที่ร้านเนี่ยยังมีอีกหลายเมนูพร้อมให้เราสั่งได้อย่างนี้เอานี้ก็มาก็เป็นยำแซลมอน
อืม
อื
ว้า
ม
ว
ดูดูครับนี่นี่ก่อนก่อนทานนี่ผมขอเลยนะพี่นะ
อะไรครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
น้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่ร้านไง
โอ้
เอาอย่างนี้เลยนะ
อันนี้แสดงว่าเป็นปลาส้มสูตรแซ่บ วัตถุดิบก็ดีแล้วก็มีการปรุงอาหารที่มัน
คือแซลแซลมอนสดจริง
ถูกปากคนไทยนะอืม
เมื่อกี้ว่าเยอะแล้วใช่ไหมพี่ตอนนี้ผมจัดให้พวกพี่อีกชุดใหญ่
คุณพระช่วยเต็มไม้เต็มมือ
พี่ผมสั่งมาจากร้าน เจ คิว ปูม้านึ่ง Delivery อ่อนนุช
ร้านนี้ชื่อดัง
ใช่พี่รู้หรือเปล่าว่าเขาคือทายาทแพปูที่สุราษฎร์นะ
ได้ยินชื่อมานานแล้ว อื
คือเลี้ยงเองนะครับด้วยที่ว่าเขาอยู่ในธุรกิจมานานเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าปรับเรื่องของการประสบการณ์ในการแบบเป็นเซลล์ด้วยนะครับแล้วก็จากทางแม่เขาด้วยเนี่ยเขาก็เลยปรับมาเป็นทำธุรกิจนะครับจนในที่สุดเนี่ยก็เกิดเป็น
ม อืม
เจ คิว ปูม้านึ่ง Delivery จนถึงทุกวันนี้วันนี้ผมสั่งนี่มาให้พี่ทานนะ
ครับ
ก็เป็นเนื้อปูม้าแกะพร้อมทาน
อันไหน
ไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่พี่
เอ็กซ์ แอล จัดไป
เออ ราคาแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
โอ้ยถูกมาก
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะสั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะ
อ่า
ที่อื่นไม่ใช่ราคานี้นะพี่นะผมบอกก่อนเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยแกะจากปูหนึ่งกิโลนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าสมมติว่า พี่อยากจะแบบจัดงานเลี้ยงที่มันใหญ่ขึ้นเราจะมีหลายไซส์มี
ครับ
สอง เอ็กซ์ แอล มี สาม เอ็กซ์ แอล นี่คือแบบงานใหญ่เลย
ๆเขาบอกว่า
อืม
สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยเขามีโปรโมชั่นแถมข้าวผัดปูด้วยนะ
นี่ไง
โอ้นี่เหรออืมคุ้มมาก
ผมรู้มา
นี่ไงมาแล้ว
นี่ปูหรือเสื้อยืดมีหลายไซส์เหลือเกิน
โอ้ย
หาไหม
นอกจากนี้เนี่ยยังมี
อืม
กรรเชียงปูม้าจัมโบ้ ในกระป๋องเนี่ยมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ชิ้นนะ
ว้าว
ชิ้นแบบเบ้งๆอย่างนี้เลยเนาะ
อย่างนี้เลย
นี่พกพาสะดวกมากเลยเนาะ
และที่สำคัญเก็บไว้ได้เป็นปี
ว้าวจริง
ใส่ตู้เย็นไว้เก็บได้เป็นปี
ใช่พี่ ไม่ต้องแกะให้เลอะมือ
มีอะไรแนะนำให้ทานอีกไหมครับ
หอยจ้อโคตรปู
อะ อร่อยมาก
เมนูนี้ก็อยากจะแนะนำ
รอคุณพูดถึงมานานแล้วเนี่ย
กุ้งก้ามกรามเผา
ว้าว
พี่ไซส์นี้คือสิบตัวสิบสองตัวโลนะ
ใช้มือเลยนะฮะ
โอ้โห
พี่ดูไซส์ใหญ่ๆแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆเพราะพี่แพ้อาหารทะเลหรือเปล่าพี่กินแล้วพี่พี่ผุดคือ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 ก็
อ่า อือหือ
ยังไง เขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือรสเด็ดมาก
ขอปลาหมึกนิดนึงอ่า
เออ เมพี่เห็นอาหารเนี่ยเยอะๆอย่างเงี้ยวันนี้ต้องขอขอบคุณเลยนะพี่
ครับ
ต้องขอขอบคุณ
คุณโอ
คุณโอ
เจ้าของร้าน
แห่งร้านนี่เลยร้าน เจ คิว ปูมานึ่ง Delivery อ่อนนุชเนี่ย
อื ม ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณมากนะครับวันนี้จัดมาแบบชุดใหญ่
อืม
แต่แต่ถ้าเป็นร้านอื่นที่สนใจอยากจะให้เราให้เราชิม
อืม
ติดต่อเลยครับด้านล่างเลยเรามีทีมงานที่จะแบบว่าประสานงานเอามาให้ชิมกันได้
อืม มามาคอมเมนต์ได้เราออกอากาศในช่องทางโซเชียลก็จะมีที่ให้พี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์ก็ส่งอาหารมาให้เราชิมได้
ถูกต้อง เป็นไงพี่
สุดยอดสามสิบวันรวยวันหนึ่งมันต้องกินแบบนี้
สุด มันต้องอย่างนี้แล้วผมเอ้ย
ตบมือ ดูต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับนักสืบโคนัน
เย้
อย่างนี้มาเรียกโคนงโคนันอะไรผมแต่งตัวมาจะแบบรู้รู้ลาดูมีสไตล์ขนาดนี้
เออพี่เม้ง
ยังไงยังไง
อะไรพี่ว่ามา
อาหารผมเนี่ยมันมี story ครับ
นี่ไง
อืม
เป็นแบบ
นี่ไง
มีสุนทรียะของการรับประทาน
อื
อ่า
ม
ต้องสั่งอาหารแบบระดับมิชลินมากิน
ฮะ
คุณรู้ไหมว่าอาหารโรงแรมหรูๆเนี่ย
มิชลิน
Robinhood ยังสั่งได้เลยนะ
จริงมาก
อ่า
ในแอป Robinhood มี
ใช่
มิชลินด้วยเหรอ
มีมิชลินไกด์มีโรงแรมห้าดาวอะไรอย่าง
โอ้
ว้าวซึ่งวันนี้คุณจัดมา
นี้สั่งได้ ผมก็เลยจัดมาให้พวกคุณกินกันเนี่ย
โอ้โห
ร้านแรกร้านแรก
อาร้าน
คืออะไร
ร้านแรก
ไหนนะพี่
ครับ
อันนี้เป็นมิชลินไกด์นะครับจากร้าน
แทน
La Dotta Pasta Bar and Store ร้านเขาเนี่ยเขาใช้เชฟจากเวสเปอร์แล้วก็อิฟูโมนะครับเป็นร้านดังที่แบบ ระดับ top top ของเมืองไทยเลย แล้วก็เส้นพาสต้าเนี่ยทำสดใหม่ทุกวันเป็นพาสต้าเส้นสดนะครับใช้ไข่เป็ดออร์แกนิกด้วย
อืม อืม อื
โอ้โห
ม
story เยอะจริงๆ
ต้อง
เมนูแรกเลยพูดตามผมนะครับ
ครับ
linguine
ลิงกวินี่
ลิงกูนี่
อ่า allo
อัลโล
อัลโล
scoglio
โซโย
สกอยโยแปลงร่าง
ไม่ใช่
อ๋อ
อันนั้นมันไฟฟ้า
อ๋อ
อ่ะ
แล้วมันแปลว่าอะไรมัน
มัน
มันก็แปล
แปลว่าอะไร
มันมัน
ว่าอะไรอะพี่
linguine ครับมันเป็นเส้นพาสต้าชนิดหนึ่งครับเป็นเส้นแบนเชฟเขาทำสดทุกวันอ่าอ่า
โอ้ อ่า
เขาจะผัดกับไข่ปลาโบทาก้านะครับแล้วก็แล้วก็
มาจากต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ใช่ import เข้ามาแล้วก็ใส่พาสลีย์นะครับผัดกับซอสมะเขือเทศแล้วก็ Italian basil
อื
แล้วก็จัดเต็มด้วยซีฟู้ดนะครับ
ม
กุ้งตัวใหญ่ๆก็ไม่แพ้ของคุณเท่าไหร่เลย
โอ้โหใหญ่เลยพี่
นะแล้วก็มีปลาหมึกมีเนื้อปูสดคือร้านเนี้ยเขาจะแบบเลือกซอสมาเข้ากับเส้น
อันอันมาก
อืม อืมอร่อยมากครับอร่อยมาก
อ่ะ
แต่แต่เต้นสดอย่างที่พี่พี่แทนบอกว่า เหนียวนุ่มจริง
ใช่จะบอกว่าเส้นของร้านเนี้ยเขาจะทำมาแบบสุกแบบเขาเรียก
อืม
al dente แล้วมันจะแบบหนึบหนึบสู้ฟันเลยครับเคี้ยวแล้วมันยังกรุบ
อื
ๆโอ้
กรุบกรุบกรุบอยู่อะไรเงี้ยมันจะมีความดึบดึบ
ม
<laughs> ต่อไปเมนูนี้แบบสายคนรักชีสนี่ต้องชอบมากครับ
อืม
เขาเรียกว่า tortellini four cheeses พาสต้านี่ก็จะคล้ายๆลาวิโอลี่นะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นไส้ชีสสี่ชนิดเอามาผัดรวมกันกับชีสฟองดูแป้ง
อืม
tortellini เนี่ยมันจะแบบ หนาๆนิดนึงอ่ามันก็จะมีความหนึบๆลองลองอันนี้มันจะแบบมีกลิ่นชีสแบบตีขึ้นมาเลยคนที่ชอบชีสจะชอบมาก
อืม ตัวไหน ใช่ใช่ตอนนี้ตั้งแต่พี่เอาวางลงคือกลิ่นชีสแบบเตะจมูกมาก
เขาเขามีใส่ blue cheese ด้วยนะครับตัวนี้เป็นชีสเข้มข้น
อืม
เป็นเขาเรียกชีส กอร์กอนโซล่าครับเป็น
โอ้โห
blue cheese
นะครับ
ไส้ข้างในก็เป็นชีส
อืมชีส หอมมาก
ดูอ่า
อร่อยมากอร่อยมาก
ต่อไปครับมาร้านที่สองเลยอันนี้ผมสั่งมาจากโรงแรมห้าดาว
ครับ
ครับ
โอ้โห
Grand Hyatt Erawan Bangkok ครับ
โอ
โอ้
ปกติเขาไม่มี Delivery ตามแอปเลยนะเขาให้ Robinhood รับมาส่งได้ที่เจ้าเดียวเลย
อ่า
เจ้าเดียวเจ้าแรก
ใช่เจ้าแรกเลย
ภาษาอังกฤษเขาเรียก exclusive
ถูก
โอ้
อืม
ต้อง
โหเฉพาะที่เท่านั้น
ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เมนูแรกนะครับซาชิกซาอีฟุงกิครับซาชิกซาเนี่ยแปลว่าไส้กรอกหมู
ครับ
ครับ
อ่า
ส่วนฟุงกิเนี่ยแปลว่าเห็ดอันนี้มันเป็นไส้กรอกหมูตุ๋นครับเอามาตุ๋นกับเห็ด นะครับ
นี่นะฮะไส้กรอก
สไตล์อิตาเลียนเหมือนกัน
มีมีสองอันอีกแล้วพี่
แล้วเขาเสิร์ฟพร้อมกับแป้งข้าวโพดนะครับสีเหลืองๆนี่ด้านนี้แป้งข้าวโพดอันนี้มันจะทำคล้ายๆเหมือนกับมันบดแต่เป็นเป็นเครื่องเคียงเอามากินคู่กับตัวนี้
อ๋อ เครื่องเคียง
อื
มา
ม
ต่อไปครับเมนูสุดท้ายของผม
ครับ
อันนี้จากเอราวันเบเกอรี่นะครับเรียกว่าทูน่าปันบันย่าครับจะเป็นขนมปังฝรั่งเศส brioche
นี่
นี่ออกเสียงแบบยากมากนิดนึงนะ ใส่ผัก rocket นะครับอูราคูล่าครับ
โอ้โห
มะเขือเทศหัวไชเท้าแดง
อืม
นี่ครับ
ต้นหอมแองโชวี
อ่า
อันนี้ผมว่าเอามีดหั่นดีกว่าครับ
นี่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 
โอ้ย
เดี๋ยวให้เพื่อนๆทางบ้านได้ชมก่อนอ่าเนี่ย
นี่ไงอ่ะจัดไป ไหนดูดิ เครื่องถึงถึงเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากจริงๆนะ
อือ
ใช่ครับ
เนี่ย
หือ ครบรสชาติมาก
อืม
อาหารต่างชาติเนี่ยภาษาที่แบบเราไม่คุ้นเคยเนี่ยมันก็จะแปลก
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็คือบางทีอ่ะเราเห็นชื่อเมนูมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรเป็นส่วนประกอบบ้างเป็นเนื้อหรือเปล่าเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลาอะไรเงี้ย
ครับ จริงพี่
มันทำให้เราได้แบบไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้แบบไป search Google หาว่าเอ้ยเมนูนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับเราก็ได้แบบเหมือนกับได้
อืม
จริงนะ
ได้โอกาสแบบศึกษาได้เรียนรู้วัฒนธรรมเขาไปด้วยในตัวเลย
จริงพี่จริง
ซึ่งแสดงว่าเราได้ลองชิมด้วยได้เสมือนไปต่างประเทศแล้วก็ได้หาความรู้ใส่ตัวด้วย
ใน ถูกต้อง นี่ไง
เยี่ยมมาก
ครบ
ต้องขอบคุณคุณแทน thank you very much อ่า thank you
You're welcome ครับ
อ๋อ เดี๋ยวสุดท้ายขอปิดด้วย
จัดมาเลยครับ
หมดเวลาพอดีขอบคุณมากวันนี้เราไปก่อน
สไตล์ผม ไม่ใช่ ของผมเตรียมไว้
มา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 
เอาเหรอ
เพื่อลูกเพื่อเมียเดี๋ยวจัดให้ดู อาจารย์มาถึงเมนูของผมแล้วนะครั้บนี่
โอ อะไรบ้างวะเนี่ยพี่แมง
Back to basic ง่ายๆตามคอนเซปต์รักเมียกินถูกรักลูกต้องประหยัดคอนเซปต์ของผมก็คือว่าอาหารไม่แพง
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าที่สำคัญคืออร่อยและที่สูงสุดคือคุ้มค่ากินได้ทั้งครอบครัว
คือแบบปริมาณเยอะด้วยอร่อยด้วย
นี่
ถูกต้องนะก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์กรอบ
อืม
แบบอยู่ในกรอบ
โอ้โห
เพราะว่าจนกรอบ
ว้าย
ทุกบาททุกสตางค์เราเพื่อลูกเพื่อเมีย
นี่ไง
มาเริ่มเมนูแรกก่อนเลยนะครับร้านนี้เลยครับร้านแซ่พุ้นข้าวหน้าไก่แปดสิบปี
อะไรครับผม นี
ที่ผู้คุณเห็นอยู่นี่นะครับประทานโทษอยู่ใน
่
list มิชลินบิบกูมองนะฮะ
นี่พูดแล้วผมเอาเลยนะพี่นะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เขาบอก เขาเขาเขาบอกว่า
ยังไงยังไง
อ่าต้องราดก่อนอ่าสำหรับร้านนี้อายุแปดสิบปีนะครับก็เริ่มมาจากรุ่นคุณปู่นี่หาบขายเลยนะครับสมัยคุณปู่แล้วก็อยู่ที่พระพลาชัยศาลาแดงนะฮะแล้วก็ตอนนั้นเขาชื่อร้านแซ่พุ้นนี่แหละนะครับแล้วก็ย้ายไปที่หัวหินนะครับตอนนี้กลับมาที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
อ๋อราดก่อนเหรอ ขอลองหน่อย
สำหรับร้านแซ่พุ้นข้าวหน้าไก่แปดสิบปีนะครับอยู่ใน list มิชลินบิบกูมองสามปีแล้วนะครับ
เรียน จัดเลยพี่เรา
อืม
story ร้านนี้แปดสิบปีเป็นไงกรอบไหม
อืม
กรอบแบบตอนที่พี่พูดผมไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
มัน
กรอบเข้าไปขึ้นไปบนหัวแล้วแบบกรอบกรุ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 บไปหมดเลย
แน่นหู โอ้ จานแรกที่คุณทานไปมีกรอบหน้าไก่นะครับใช้สะโพกไก่อนามัยเนื้อล้วนๆที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสกินได้ทั้งครอบครัว
โอ้โห
อืม
อ่านะครับ
อันนี้ดีอันนี้ดีเลยครับ
กรอบกันต่อเนื่องเลยนี่ครับเกี๊ยวหมูทอดอ่า
เกี๊ยวหมูทอดกรอบกรอบเลยใช่ไหม
ถูกต้อง หมูนี่เน้นเน้นเนื้อเนื้อนะครับแล้วก็แป้งบางมากๆแต่ทอดกรอบสุดๆนะครับ
ขอ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
อ่าสูตรปรุงพิเศษ ว้าว ตื้อ นี่มาแล้ว อ่าตัวกล้องหน่อย
อะไรอะพี่คราวนี้เอาอะไรมาให้กินอีกเนี่ยโอ้โหจานเบ้อเร่อเลย
กรอบที่สามจากร้านที่สองอ่า
โอ้โห
ร้านนี้มีชื่อว่าเป็ดย่างประตูทองร้านดังมากโดยเฉพาะในแอป
อืม
Robinhood นี่ดังสุดๆนะครับเปิดมาสามสิบปี จุดขายนี่คือย่างด้วยเตาถ่าน
โอ้โห
อ่าเราจะ
ไม่ค่อยมีแล้วนะทุกวันนี้นะ
เราจะได้ยินว่าการย่างด้วยเตาถ่านเนี่ยความละมุนละไมของรสชาติอาหารมันจะเต็มที่กว่า
และกลิ่นนี้ก็แบบไม่ต้องห่วง
อ่า แล้วที่สำคัญพอย่างเตาถ่านปุ๊บหนังมันจะกรอบ
นี่
ที่คุณทานอยู่นี่คือเซ็ตจัมโบ้นะ
เซตจัมโบ้ทานได้ประมาณกี่คน
เห็นแล้วแหละ
ที่เราสั่งเนี่ยมีบะหมี่มีเกี๊ยวมีเป็ดแล้วก็มีหมูกรอบมาด้วย
เนี่ย บะหมี่เส้นเล็กเลยนะ
อ่า
เส้นเล็กนะทำเองแน่เลยที่ร้านอ่ะผมว่า
มีทั้งแบบมีไข่มีหยกนะครับ
ถูกต้อง
อื
แล้วร้านนี้นะถ้าคุณขับรถผ่านนะคุณจะเห็นเป็ดย่างแบบเป็นร้อยร้อยตัวขายหมด
ม แล้วจะเห็นได้ไงมันขายหมดอ่ะ
เอ้าผมทานตอนเช้าตอนเย็นกลับอีกทีหมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ว่าเขาย่างวันต่อวันเลยดิ
ถูกต้อง
อืม
จัดเลยนะคำใหญ่ๆนี่ครับมีทั้งเป็ดมีทั้งหมูกรอบมาอยู่ในคำเดียวกัน
เป็นไงครับ
กรอบจริงๆหนังเป็ดกรอบหมูกรอบกรอบแล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม
น้ำราดเขาเนี่ย เข้มข้นมากได้กลิ่นแบบเออยาจีนแบบรู้เลยว่าแบบมียาจีนเยอะอะข้าง
หอมเครื่องยาจีน
อ่า
ในอ่ะ
เมนูต่อไปเลยครับพี่เม้ง
พวกคุณโดนของคาวมาเยอะแล้ว ของผมมีของหวานตบท้ายวันนี้
โอ้โหรอ
กรอบไม่แพ้กัน
มา
จบสวยมาก
อ่า
มา
อันนี้เป็นของหวานใช่ไหมพี่
กรอบขนาดไหนเดี๋ยว ซ่อนอยู่ในตู้เย็นแล้ว
เดี๋ยวเราผมไปเอาช้อนให้ด้วยมีช้อนถ้ากินของหวานต้องมีช้อน
ต้องใช้ชามไหมครับ
ไม่ต้องเลยนี่พร้อมรับประทานเลย
มา
โอ้โหเย็นเย็น
พร้อมพร้อมผมเตรียมช้อนพร้อม
เยี่ยมมากเลยครับ
ช้อนช้อนเล็กไปป่ะครับ
อ่าเรามาตรงนี้
ช้อนแบบน่ารักน่ารักแบบตักของหวานไง
ทับทิมกรอบแม่ดวงพรวงเล็บวงเวียนใหญ่
อืม
สี่สิบปีแล้วนะครับอ่าถ้าคุณสังเกตกับสีจะคล้ายลูกทับทิมจริงๆอ่าแล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆทานง่ายๆนะ
โอ้ อ๋อ
อืม
ครับแป้งบางไส้ข้างในเป็นแห้วซึ่งแห้วมาจากสุพรรณบุรี
อือหือ สุดยอด
อันดับหนึ่งของของแห้วไทยต้องสุพรรณบุรี
อืมอันนี้อันนี้ได้ยินมาเหมือนกัน
อ่าแสดงว่าวัตถุดิบนี้มาจากแหล่งถึงที่นะครับส่วน
ครับ
มะพร้าวกะทิก็มาจากสมุย
โหมาไกลนะ
หนานุ่มหนึบ
นึบนึบ
สุดยอดเลย
เมื่อกี้ผมกินไปแล้วอร่อยจริง
แล้วก็สำหรับน้ำกะทิก็เข้มข้น หวานมัน
หอม
ถึงใจผู้บริโภค
หอมกลิ่นควันเทียนด้วย
ใช่ใช่
อืมเป็นไงครับสี่กรอบจากสามร้านของผม
สุดยอดมากครับพี่เมย์
ตามคอนเซปต์รักเมียกินถูกรักลูกต้องประหยัด
อือหือครบจริงๆของพี่ผมยอมเลย
กรอบกรอบกรอบเพราะว่าเงินเมียเอาไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าคุณก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคาวบ้างเข้มข้นบ้าง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ตบด้วยของหวานทานได้ทั้งครอบครัว
โอ้โห ครบจริงครบจริงอันนี้ต้องยอมรับ
คิดคิดมาครบจริง
นะ
โอเคอิ่มกันยังครับ
โอ้โห
โอ้โห
งั้นเดี๋ยว
สุด
เรามาสรุปให้เพื่อนๆกันนิดนึงว่าวันนี้เราสั่งอาหารจากร้านไหนมากินกันบ้างเริ่มจาก
ๆดีมาก
เริ่มจากร้านผมเลยที่พี่ที่ทานกันสายเปย์จัดให้ก็คือนี่เลยจากร้าน
พี่บอล
Salmon Thailand
อืม
ครับผม
ส่วนร้านที่สองก็คือร้าน เจ คิว ปูม้านึ่ง Delivery อ่อนนุช
อ่า
เป็นไงครับ
ถูกใจมากครับขอขอบคุณคุณโอ
สุดใจไหมฮะ
สุดยอด
จริงๆจัดเต็มมาให้ขนาดนี้ของผมนะครับกินตามไลฟ์สไตล์ร้านแรก
นี่
La Dotta Pasta Bar and Store นะครับแล้วก็ Grand Hyatt Erawan Bangkok นะครับของพี่เม้ง
ของผมสามร้านด้วยกันนะครับร้านแซ่พุ้น ข้าวหน้าไก่แปดสิบปีนะ
อืม
โอ้โห
ครับแล้วก็ร้านที่สองเป็ดย่างประตูทองร้านที่สามทับทิมกรอบกรอบ
สำหรับคอนเซปต์อาหารวันเงินเดือนออกนะครับไม่ว่าเพื่อนๆอยากกินสไตล์แบบประหยัดเพื่อครอบครัวเก็บเงินกันหรือกินหรูแค่วันนี้วันเดียว
อ่า
สายเปย์สายเปย์
แบบ พี่บอลนะครับหรือกินตามไลฟ์สไตล์แบบผมนะครับก็สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
Robinhood ได้หมดเลย
ครับ
ทุกแบบทุกสไตล์มีหมดในแอปพลิเคชัน Robinhood นะครับ
และที่สำคัญพี่ตอนนี้ค่าส่งเริ่มต้น พียงแค่ เก้า บาทครับ
โอ้โหถูกมาก
ครับผม
และที่สำคัญคือตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะครับ ที่เป็นโปรโมชั่นของทางร้าน แล้ว
อืม
อืม
ก็ยังมีโปรโมชั่นของในแอป Robinhood อีก
โอ้โห
คือลดในลดในลดไปเลย
สุดยอดคุ้มค่ามาก
ช่วงนี้
ถ้าใครที่ยังไม่มีแอปทำไงครับพี่เม้ง
ๆง่ายมากครับ
ครับ
ยังไงพี่
ก็เข้าไปที่มือถือของคุณ
ครับผม
ครับ
ถ้าใครใช้ iPhone ก็เข้าไปที่ App Store นะครับหรือว่าถ้าใครใช้
โอ้ยโด
Android ก็ Play Store หรือ Play Store
โอ้สุดยอด
อ่ะ
โอ้โห
นะครับก็
โอเค
หา Robinhood โลโก้สีดำๆนี่แหละ
นี
อ่าแล้วก็ดาวน์โหลดเลย
่ ร้านไหนที่อยากจะส่งอาหารมาให้เรารีวิวนะครับ
เรียกว่าเอามาโปรโมทกันนะ
อืม
มาโปรโมทก็ได้นะครับว่าสามารถติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ
อืม
ครับผม
นะ
โอเคงั้นก็ติดตามความอร่อยและความสนุกแบบนี้ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของ เอส ซี บี Thailand
ครับ
สัปดาห์หน้าจะเป็นธีมอาหารแบบไหนนะครับเรามาลุ้นกันต่อไปวันนี้รายการเพื่อนกินหาได้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกณฑ์หาได้ สวัสดีครั
ครับ
บสวัสดีครับ
เพื่อนกินหาได้